ดูดวงชาวราศีพฤษภเทวดาลองใจไม่เลิก นับโชคชะตาตกตำแหน่งนะผมอัศวินถือดาบปานประหารศัตรูหมู่มารเทวดาตามติดลองใจไม่เลิกด้วยบุญกุศลวาสนา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะผมเจออุปสรรคหมู่มารให้ท่านเดินอ้อมเอาอย่าปะทะ ด้วยบุญกุศลวาสนาขอทำนายว่าโชคชะตาของคุณจะตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนากล้าที่จะมุ่งมั่นเป็นนักรบประหารจิตใจจะเริ่มที่จะฮึกเหิม ในอำนาจได้ปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคแต่ด้วยดวงชะตาบุญกุศลวาสนาเป็นคนตรงไปตรงมาตกตำแหน่ง Justice กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง โอกาสทองเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดคนอายุน้อยกว่าจะนำข่าวดีเข้ามา จะนำพาซึ่งโชคลาภการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาบ่งบอกถึงท่านถือดาบสองคมอยู่ ครับรู้สึกว่าจับด้านไหนก็เจ็บครับผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกท่านควรที่จะต้องมุ่งต่อไป ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันและจะได้รับทรัพย์รวยโชคให้สุขสมสมหวังดังใจหมายพยายามอย่าทำจิตใจให้ตัวเองตกต่ำรู้สึกย่ำแย่รู้สึกท้อแท้ นะผมรับพลังบวกเข้าไว้ นะผมท่านจะได้พบกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะผมโชคชะตาของท่านโดนบังคับบีบบังคับให้ท่านร่ำรวยในโชคชะตาทันทีทันใดซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญเอาจริงเอาจังจนประสบเด็ดชะตาชีวิตรับทรัพย์ดวงชะตาเป็นผู้ตกตำแหน่งบุญเทวดาตามติดเข้ามาลองใจเป็นเรื่องที่ดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเข้ามาลองใจด้วยจิตใจท่านดีแน่หรือเปล่า ทดลองแล้วว่าคนคนนี้มีจิตใจที่เกิดความแช่มชื่นหรือเปล่านะไม่ใช่ปากว่าตาขยิบหรือว่าในโชคชะตาทำตัวเป็นคนเลิศหรูเป็นคนใจบุญแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะผมเทวดาเข้ามาตามติดเข้ามาทดลองใจตกตำแหน่งไฮพิเทศท่านเป็นผู้มีบุญที่แท้จริง นะผมท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่ง The World ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาไอ้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหารมาถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาเข้ามาแต่ว่ามีดบามีดดาบปักเต็มหลัง นะผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวข้าพเจ้าอดทนอดกลั้นมานานแล้วนะ ผมเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่จะได้นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นคนที่ท่านถือดาบตั้งขึ้น นะผม Justice ตกตำแหน่งในโชคชะตา นะผมนะครับโทษทีนะ Queen of Swords เราตกตำแหน่งในตัวโชคชะตาบ่งบอกถึงใจถึงจิตใจของท่านห้าวหาญเหมือนดังหญิง จิตใจห้าวหาญเหมือนดังหญิงกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปะทะอย่างทันทีทันใดเพราะฉะนั้นอารมณ์รุนแรงจะเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมด้วยดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานต้องอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมปัญหาต่างๆให้ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงและท่านต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง นะผมท่านจงยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาด้วยตัวท่านเองจะไม่มีใครเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านเลยแม้แต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้นมุ่งตรงไปข้างหน้าเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกลองกันให้มีความสุขตลอดชีวิต นะผมให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นดวงชะตาแบบนี้ให้ท่านอดทนอย่างมากที่สุดเพราะว่ามันจะคิดมาก กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคิดมากเพราะฉะนั้นให้ท่านหลบหลีกจากคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเกี่ยวกับเรื่องราวสิ่งที่ไม่ดีผิดศีลธรรมอย่าไปทำนะผมอย่าไปทำเลยเสียเวลาเปล่า นะผมอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองก็แปลว่าขอทำนายว่า จะมีโอกาสดีโอกาสดีเข้ามาเยอะแยะมากมายธุรกิจการงานการเงินนะผมมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการที่ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายให้ท่านมุ่งต่อไปข้างหน้า อย่าไปหันหลังเหลียวหลังหันกลับมาการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา โอกาสทองเหรียญใหญ่เบอเริ่มนะผมชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ด้วยโชคท่านจะได้มีโอกาสที่ยิ่งใหญ่โชคลาภเงินทองบารมีวาสนายิ่งใหญ่บังเกิดขึ้นในดวงชะตา นะครับการส่งมอบถ้วยทองเดอะสตาร์บังเกิดขึ้นนะผมแสงสว่างบังเกิดทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา มีดดาบปักลงมานะครับทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ถึงเวลาที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองเพราะฉะนั้นคอยหาหนทางสว่างแล้วกัน ครับให้ท่านค้นหาหนทางสว่างครับอย่ายอมกับทุกสิ่งทุกอย่างง่ายๆครับหาเรื่อยๆหาเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ครับทุกสิ่งทุกอย่างก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาของท่านท่านจง รับพลังบวกเข้าไว้ นะครับผมจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาปัญหาต่างๆที่ท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกแทบจะทนไม่ไหวกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านควรที่จะต้องมองข้ามไป อย่าไปสนใจ นะผมเรื่องราวต่างๆจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายก็เป็นเรื่องดีนะผมถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นเขามีแต่คนไม่ดีคนคิดร้ายคนเอาเปรียบเราท่านก็ปิดกั้นตัวเองก็จบ นะผมไม่ต้องซีเรียสกับว่าข้าพเจ้าเป็นคนดวงต้องเจอคนเยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราปิดกั้นตัวเองก็ได้นะไม่ผิดก็ในเมื่อเจอคนไม่ดีเลยเราก็ปิดกั้นอยู่คนเดียวก็ได้ไม่เห็นเสียหายเลย การส่งมอบนะครับการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า เพราะฉะนั้นท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ จะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจะเข้ามาสู่ตัวท่านถ้วยทองเบอเริ่ม นะครับแต่ไพ่ใบนี้หมอซันจะตีความว่าอาจจะได้ลูกชายท่านที่ยังโสด ไม่ได้แล้วต้องแต่งงานนะ ท่านต้องได้ลูกชายมีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งที่ท่านรักเอาง่ายๆทำนายอย่างนี้ดีกว่าท่านจะได้มีเกณฑ์ได้รับสิ่งที่ท่านรับ นะสิ่งที่ท่านรักสิ่งที่ท่านหลงสิ่งที่ท่านต้องการท่านจะได้สิ่งนั้น นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูในช่วงชะตาของท่านไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นท่านอย่าผิดแผกแหวกแนวผิดผีผิดครูอย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีอ่ะ อย่าไปทำอะไรที่ไม่ดีทำสิ่งดีๆก็พอแล้วนะผมข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊กข้อ4ไม่พูดปดข้อ5ไม่ดื่มเหล้าเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาของท่านท่านก็ต้องนำนอบน้อมเข้าไปนะ นอบน้อมเข้าหานะ ผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะต้องระแวดระวังกับใครบางคนที่เข้ามาในลักษณะที่คิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังเรื่องการเซ็นสัญญาคำต่อรองนะผมคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีก็ระวังหลบหลีกไปให้ไกลไปอย่าคบกันเลยดีกว่านะครับต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ